นะครับ นี่ก็จะมาแกะกล่องนะครับ กลัวสินค้ามีปัญหานะครับ สินค้ามาส่งนะครับ ก็น่าจะเป็นสินค้าที่จะเอามาใช้ กับกล้อง mirrorless ตัวคูณ R50 นั่นเอง แกะเลย ห่อ กระดาษ มา เพียบเลย แล้วก็ตัวสินค้าก็ ห่อบับเบิ้ล รอบตัว ใหม่นะครับ ขอแกะก่อน เอ้ย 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 จริงๆบริษัทอยู่ไม่ไกล แต่เอาที่บริษัทก็ได้ แต่พอดี <coughs> เขาไม่มีให้เลือกรับที่บริษัท สองชั้น แล้วก็ รอบหนึ่ง สามชั้น นะครับ ซีลมาอย่างดีนะครับยังไม่ผ่านการแกะใดๆนะครับ มันก็คือ 14-20 Tokina F2 นะครับ บริษัท Quick Marketing นะครับ ราคา 33,900 นะครับ ราคาหน้ากล่องนะครับ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ หน้าเลนส์ ฟิลเตอร์ไซส์ 82 นะครับ <coughs> Digital to Canon นะครับ เรามาลองแกะดู เลนเกรด O ตัวคูณนะครับ เป็นเลนเกรด O ตัวคูณ ประกันศูนย์นะครับ ตัวนี้ แกะมาแล้วครับข้างในก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือประกันจากญี่ปุ่นนะครับ บริษัทคิโกะ คู่มือการใช้งานนะครับ ใบประกันไทยประเทศไทยนะครับ Quick Marketing ให้ส่งกลับนะครับ เขียนที่ชื่อที่อยู่ส่งกลับนะครับ ต้องลงทะเบียนในเว็บไหมไม่รู้ หมายเลขเครื่อง 950 ตรงกับกล่องไหม 950 ตรงนะครับหมายเลขตรงนะครับ ชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็ฉีกส่งนะครับ ฝากล่อง ข้างในก็มีแค่นี้เองนะครับ เลนส์1ตัว กล่องหมดแล้วไม่มีกระเป๋าให้ เลนส์ตัวนี้ไม่มีกระเป๋าให้ ไม่มีกระเป๋าให้ นี่คือเลนส์ ผิวโทกิน่าครับผิวหยาบๆหน่อยผิวเหมือนทรายนะครับ ดูจากภายนอกแล้วก็ไม่มีร่องรอยใดๆนะครับ ฝาปิดตูด หลวมไปนิดนึงไม่แน่น ไม่รู้ว่าเขาผ่าน QC มายังไงนะแต่ก็ หน้าฝา หน้าเลนส์ก็ สองแสงก็ เหมือนเจอฝุ่นนิดหน่อยนะแต่มันน่าจะไม่มีผลกับภาพนะ เป็น auto focus นะครับเดี๋ยวลองดูกับ body ที่จะมาใช้นะครับเดี๋ยวไปหยิบ body ก่อน นะเดี๋ยว ลืมเตรียมมา นี่คือ R50 ตรงนี้เขียนชัดๆ R50 นะครับ R50 การจะใส่กับเลนส์ตัวเก่าได้ต้องมีอะแดปเตอร์แปลงเลนส์ ซึ่งอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ธรรมดาไม่ใช่อะแดปเตอร์ที่ คูณ 0.71 ไม่ใช่นะ ถอดเลนส์ kit ออกก่อน นี่คือเลนส์ kit มัน ถอด kit ออกก่อนนะครับ เอาอะแดปเตอร์ใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ ลองกับเลนส์ที่ได้มาใหม่ คือ R50 อ่ะ มัน ไม่ออกเลนส์มุมกว้างมาให้สักทีนะ ซึ่งตอนนี้ระยะ 14 ก็กว้างสะใจดีครับ นะครับ แล้วก็ได้ f ที่ 2.0 f 2.0 เลย นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบดูว่า เดินถ่าย auto focus ทำงานดีไหม แล้วก็ เรียกว่าอะไรเดี๋ยว แล้วก็ กันสั่น ช่วยได้ไหม เพราะมันไม่มีกันสั่นในตัว นะครับ ก็เลยจะต้องหาเลนส์มุมกว้างที่มีกันสั่น ซึ่งมันก็ไม่ทำขาย เมื่อวานถามทาง Canon ไปแล้ว Canon ก็บอกว่าปีนี้จะออกเลนส์มุมกว้าง แต่เป็นเมาส์ RF ไม่ใช่ IFS ก็ น้ำหนักเยอะอีกนะครับ แล้วก็ เป็นตัวโปรด้วย ซึ่งราคาก็จะสูงนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่มีขายเลยของเขาก็เป็น 15 เลนส์ระยะ 15 RF นะครับ 15 มีทั้งตัว F ไหลแล้วก็ตัว F fix แต่ก็ราคาสูง นะครับ ตัวนี้ก็เอา EF มาใช้ไปก่อน ถามว่าทำไมไม่เอา 10 20 Sigma 11 18 Tokina พวกนั้นมัน f 2.8 ครับ ผมอยากได้ f 2 ครับนะ 2.8 ผมว่ามันยังไม่พอสำหรับผมนะ อย่างตัวเนี้ยที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้คือ R7 นะครับ 18-35 f 1.8 นะครับ ใช้ 1.8 แล้วใส่กับอะแดปเตอร์ 0.71 นะครับ เปิดได้ที่ระยะ 12 นะครับ เปิดได้ที่ระยะ 12 แล้วก็รูรับแสงเป็น f 1.2 นะครับ ไม่ใช่ 1.8 เพราะว่ามันได้ 0.71 ด้วยนะครับ ก็จะได้กว้างค่อนข้างมาก ไม่รู้ว่าอัดไปในติดขอบอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะ ในวิดีโอ เพราะว่าปิดกันสั่นด้วย ถ้าเปิดหมดกันสั่นดิจิตอลมันก็จะ crop ไปอีกนะ โอเค อ้าว ลองขึ้นแบตเตอรี่ low ไปหยิบแบตก้อนมาอีก เดี๋ยวมา หยิบแบตมาละ เบื่อมาก รุ่นกล้องรุ่นเล็ก ใช้แบต LPE 17 ทำไมไม่ใช้ ตัวเดียวกันกับ R7 หรือพวก 5D Mark 3 หรือพวก R5 R6 อะไรเงี้ย ใช้ LPE 6 มันจะได้ใช้ด้วยกันได้เยอะหน่อย มาใช้อย่างนี้ก็ ไม่ค่อยโอเค เดี๋ยวลองดูซิ โหมดกันสั่นตั้งได้ไหมโอ้ยตั้งได้ครับ โหมดกันสั่นตั้งได้ถือว่าเลนส์เป็นเลนส์ที่โอเคเลย แต่ auto focus ทำงานเสียงดังเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลองเดิน vlog ดู แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไฟล์มาดู ว่ามันสั่นช่วยได้มากแค่ไหน